ฉีดวัคซีนใช่ไหมเมื่อกี้เกริ่นไปแล้ว มาดูผลข้างเคียงดีกว่า อันนี้คนในวงการบันเทิงเขารีวิวให้เลย
เชื่อไหมคือหลายคนเขาก็ยังกลัวอยู่นะฮะยังมีความเชื่อและมีความกลัวอยู่ว่าเฮ้ยถ้าฉีดวัคซีนอ่ะเราจะแพ้วัคซีนไหมอาการเราจะหนักไหมนะฮะซึ่ง ตอนนี้หลายคนที่รู้จักเขาก็มีอาการเหมือนกันนะหลังจากได้รับวัคซีนนะฮะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้วัคซีนหลักที่ประเทศเราใช้ฉีดให้กับประชาชนนะครับก็คือ แอสตราเซเนกานะฮะเพราะซีโนแวคตอนนี้ก็เริ่มลดลงไปแล้วเริ่มน้อยลงนะฮะคือข่าวนี้ขอยกตัวอย่างละกันนะครับก็คือนักร้องลูกทุ่งสาวนะครับพี่อ้อยกระท้อนนะครับเจ้าของเพลงดังนึกเสียว่าสงสารใช่ไหม
เป็นนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะฮะ
วัย 55 ปีนะครับพี่อ้อยเนี่ยเขาได้รีวิวการฉีดวัคซีนครั้งแรกผ่าน Facebook นะครับว่าเขาได้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะ
อันนี้เป็นภาพแรกที่เจ้าตัวโพสต์เลยนะฮะคือหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จยังเพิ่งแปะพลาสเตอร์ไปที่ศูนย์รับการฉีดวัคซีนนี่แหละฮะเขาก็บอกว่าและแล้ววัคซีนแอสตราเซเนกาก็ถูกฉีดเข้าร่างกายนะฮะรอสังเกตอาการต่อนั่งสวดมนต์ไปสิเห็นว่าแพ้กันเยอะแยะนะฮะแต่ไม่มีทางเลือกในเมื่อเชื้อโรคมันร้ายแรงกว่านะฮะแฮชแท็กบอกว่าไม่เจ็บแฮชแท็กแต่กลัวอาการแพ้มากกว่าแล้วก็แฮชแท็กอีกอันนึงชอบอิติปิโสภควานะฮะก็คือเป็นบทสวดมนต์เลยทีเดียวนะฮะ
หัวไหล่ พอผ่านไป1วันช่วงเย็นของวันที่ 25 แกฉีดไปวันพฤหัสที่ 24 ใช่ไหม
ใช่
ตกเย็นอีกวันหนึ่งวันที่ 25 พี่อ้อยก็ได้โพสต์รีวิวอาการอีกครั้งนะครับแต่คราวนี้เป็นภาพที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมกับบอกว่าและแล้วที่กลัวมันก็เกิดขึ้นจะดีใจหรือเสียใจดีที่หมอบอกว่าอายุขนาดนี้แล้วภูมิต้านทานทำงานดีมากไข้ขึ้น 40 องศามีอาการคลื่นไส้หนาวชนิดที่ห่มผ้ากี่ผืนก็ไม่หายใส่เสื้อหนาวกี่ตัวก็ไม่อุ่นหลังจากฉีดวัคซีนเพียงแค่วันเดียวเวียนหัวไข้ก็ไม่ยอมลดนี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าผลข้างเคียงถึงกับต้องเข้าห้อง ICU ห้องปลอดเชื้อเลย
ถือว่าเขาแพ้หนักมากนะต้องเข้า ICU ห้องปลอดเชื้อนะฮะ
ใช่ ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีรายงานออกมาแล้วนะครับว่าพี่อ้อยกระท้อนเนี่ยได้ออกจากโรงพยาบาลกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาคือช่วงเย็นวันเสาร์นะครับส่วนอาการก็ยังมีอาการเพลียๆเหนื่อยๆบ้างเนื่องจากหัวใจเต้นผิดปกติส่วนอาการไข้ก็ลดลงแล้วคุณหมอก็บอกว่าถ้ามีไข้ก็ให้ทานพาราเซตามอลได้นะครับถ้าไม่ดีขึ้นค่อยกลับไปที่โรงพยาบาลนะฮะอันนี้ก็ที่พี่อ้อยเขาก็โพสต์บอกไว้เอาจริงนะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่ต้องกลับมารักษาตัวเองต่อที่บ้านนี่แหละเนื่องจากเพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลมีคนไข้จำนวนมากนะฮะก็หนึ่งเหตุผลที่ต้องมารักษาตัวต่อที่บ้าน